หลายท่านคงคุ้นเคยกับหมอแดง ในฐานะแพทย์แนวทางธรรมชาติบำบัด ที่ตรวจรักษาคนไข้ที่คลินิกอยู่เป็นประจำและให้ความรู้กับคุณผู้ชมผ่านหน้าจอโทรทัศน์ ในฐานะวิทยากรประจำรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้น หรือคุณอาจจะเคยเห็นคุณหมอแดง ไปบรรยายให้ความรู้เรื่องของสุขภาพ กับผู้คนในสถานที่ต่างๆ แต่ภาพที่ผมเชื่อว่า ยังไม่เคยมีใครได้เห็นก็คือ ภาพหมอแดงในบทบาทวิทยากรประจำรายการวิทยุ ให้ความรู้เรื่องของสุขภาพกับคนไทยทั่วประเทศ ผ่านคลื่นความถี่วิทยุทางอากาศ
สวัสดีมีความสุขครับท่านผู้ฟัง แฟนรายการทั่วทิศถิ่นไทยครับวันนี้ผมจำรัสเสนินครับ
มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นนะครับ วันนี้ผมณัฐพลนะครับ ขออนุญาต ดำเนินรายการแต่เพียงผู้เดียวครับแต่ว่าวันนี้ เป็นวันพิเศษแน่นอนครับวันนี้ ผมอยู่ที่หน้าคลินิก The arokaya ครับของคุณหมอแดงนั่นเองครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปตามติด ภารกิจชีวิตของคุณหมอแดงกันครับ อย่างวันนี้เป็นวันพุธครับคุณหมอแดงจะต้องไปออกรายการทั่วทิศถิ่นไทยกับคุณจำรัสเซ็นนินครับ ไปชมกันดีกว่าครับว่าวันนี้คุณหมอแดงจะให้สาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ให้กับคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังทางบ้านอะไรบ้างครับ คุณหมอแดงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณหมอแดง สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับ
อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ ต้องขออนุญาตนะครับเพราะว่า เราจะพาคุณผู้ชมครับ มาตามติด ภารกิจของคุณหมอแดงครับว่าคุณหมอแดงเนี่ยอย่างวันนี้วันพุธใช่ไหมครับ
ครับผม
คุณหมอแดงก็ไปที่ไหนนะฮะ
ไปวิทยุประเทศไทยครับ
ประเทศไทยนะครับรายการทั่วทิศถิ่นไทยกับคุณ
รายการทั่ว ทิศถิ่นไทย
จำรัสเซ็นนินใช่ไหมฮะ
ครับ คุณจำรัสเซ็นนิน
ครับผมรับรองว่า เสียงของคุณจำรัสเซ็นนินนะครับ เป็นที่คุ้นหู ของคุณผู้ชมอย่างมากแน่นอนครับ และวันนี้รับรองว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ความรู้เยอะนะ
ครับผม
ได้ครับ ไปชมกันครับ พร้อมไหมครับ
ครับผมอ้าวได้เลย
ได้เลยครับ คุณหมอแดงครับ คุณหมอแดงเมื่อเช้านี้ มี ผู้ป่วยมา หาคุณหมอแดงเยอะไหมครับ
ก็มีหลายคนนะ ที่เขานัดส่วนใหญ่จะนัดไว้
ครับ ส่วนมากเขาจะเป็นโรคอะไรครับ
ส่วนใหญ่แล้วปัญหาใหญ่ก็คือ การย่อยไม่ได้การถ่ายไม่ดี
ครับ
นะ ปวดหัว นะครับ บางที ปวดขา
ครับ
นะก็เป็นส่วนใหญ่
อาการปวดจะเยอะ
อาการปวดจะเยอะ
ปวดหัวปวดตัวปวดขา
ใช่
พวกนี้คุณหมอแดงอาจจะบอกว่า เป็น เพราะ ระบบย่อยไม่ดีซะส่วนมาก
ระบบย่อยไม่ดีระบบย่อยขับถ่ายที่ไม่ค่อยดีนะ
ครับ
ไม่ค่อยดีนะ
และอย่างวันนี้ วันพุธใช่ไหมครับ เราจะต้องไปออก วิทยุแห่งประเทศไทย
อยู่ไทย
นะครับ
กับคุณจำรัสเซ็นนิน
คุณจะมาสนิท หมอแดงไปออกวิทยุแห่งประเทศไทยนานหรือยัง
เกือบ2 ปีแล้วนะ
2 ปีนะ2 ปีนี้ ส่วนมากแล้วเราจะให้ความรู้อะไรกับคุณผู้ชมผู้ฟังบ้าง
ความจริงแล้วความรู้ทั่วๆไปความรู้ง่ายๆที่เหมือนกับ เส้นผมบางภูเขา
ครับ
ที่เราบางทีเราอาจน่าจะรู้แต่เราไม่รู้
ครับ
ความรู้อะไรที่มันสามารถ กระจายได้ สามารถให้ทุกคนเนี่ยเขา สามารถดูแลตัวเองได้
ครับ
นั่นดี
ครับ
แต่ส่วนใหญ่แล้ว ที่ ปัจจุบันนี้ที่มีปัญหาเยอะๆก็คือ
ครับ
ยังไงล่ะเขาจะ สถานีเนี่ยเขาจะ มีโทรศัพท์ที่รับ ปัญหาอยู่
รับโทรศัพท์
รับปัญหาอยู่ทางโทรศัพท์ แล้วก็จะ
ครับ
เอาปัญหาแล้วนะ จาก โทรศัพท์ที่จากคนไข้มาต่างๆเนี่ย
ครับ
ทั่วประเทศเลยนะ
ครับ
ก็มาแล้วเขาก็ มาถามมาอีกที ก็จะมีคอมพิวเตอร์ที่จะเก็บข้อมูลไว้นะ
อ๋อ ครับ
ถามเรา
คือหน้าจอจะบอกว่าคำถามจากคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยมีอะไรบ้าง
ใช่ ใช่
นะครับแล้วก็หมอแดงก็เป็นคนตอบปัญหา
คนตอบปัญหา
ครับโดยมีพิธีกรก็คือคุณจำรัส ใช่ไหมครับ ส่วนมากแล้วคำถามที่เข้ามาเนี่ย คืออะไรบ้าง
ตอนนี้นะ
ครับ
คนสนใจเรื่องของน้ำหมักชีวภาพมากเลย
น้ำหมัก
น้ำหมักชีวภาพต่างๆเนี่ยหรือว่าน้ำมีทรายเนี่ยก็ทำกันมานานแล้ว
ครับ
ทำมานานแล้ว ทุกคน ยังไงล่ะ ให้มั่นใจที่จะใช้แต่ปัญหาว่า เราทำเองเนี่ย เราก็กินเราเองได้
ครับ
แต่ทำให้มันสะอาดหน่อย
อืม
เมื่อเราก็ยังอุตส่าห์เราทำอาหารกินเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมเรายังทำอาหารกินได้เองได้เลย ใช่ไหม หรือบางทีเราไม่ทำอาหารกินเราก็อาจจะไปซื้อ ข้างทางบ้างซื้อตามร้านบ้างเรายังเชื่อใจเขาเลย
สมมติว่าทำน้ำหมักชีวภาพ ด้วยตัวเองเนี่ย เราก็มั่นใจได้เอง
อ้าวใช่เลยครับทำเนี่ยกับมือเราจะรู้ว่ามันสะอาดแค่ไหน
อืม
นะเรารู้จะทำไม เอาน้ำตาลอย่างดีขนาดไหนเอาถัง
ครับ ครับ
บรรจุขนาดไหนที่มันสะอาด
อืม
เนาะ แล้วทำน้ำยังไงที่มันสะอาดเราก็รู้วิธีการ
ครับ แสดงว่าวันนี้น่าจะมีคำถามเกี่ยวกับ น้ำเอนไซม์เยอะ ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็มีทั้งแทบทุกวันเนี่ย
ครับ
น้ำหมัก
อ่า
น้ำเอนไซม์ทำยังไงทำแล้วทำ ต้องหมักกี่วัน
ครับ
น้ำตาลอะไร มีปัญหา
ครับผมว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะกับคน ต่างจังหวัดนะเพราะว่าคนต่างจังหวัดจะมีพื้นที่ หมักน้ำพวกนี้ได้ใช่ไหม
มีผลไม้เหลือเยอะไง
อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
แล้วปัญหาจากจังหวัดนี่เขาจะมาหาเราเนี่ยนะ
ครับ
มันก็ยากนะ จะหาหมอก็ยากนะ เดินทางทีนี้มันไม่ใช่ของง่ายๆ
แสดงว่า คือปัญหาแบบนี้แหละทำให้คุณหมอแดงคิดว่า น่าจะให้ความรู้ ให้กับชุมชน
ใช่
ห่างไกล
วิธีการไหนที่เราสามารถให้ความรู้ได้
ครับ
ที่คนไข้เนี่ยคนทั่วไปเนี่ยนะคนยังไม่
ครับ
ไข้นะก็แล้วแต่
ครับ
สามารถเอาไปใช้ หรือไปช่วยตัวเองได้เนี่ยนะ
อืม
มันก็ดีกว่า
ครับ
มาเมื่อเจ็บป่วยแล้วต้องมาหาหมอหมอดูแลคนเดียว
อืม
หมอ คนนั้นฝังเข็มได้คนเดียว
ครับ
นะครับรักษาได้คนเดียว มันไม่ใช่
อืม
เราทำยังไงให้เขาสามารถรักษาดูแลตัวเองได้
ก็จริงนะครับเพราะว่า จากที่ เราทำรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นมาตลอดได้สัมภาษณ์คุณหมอหลายๆท่านนะครั กว่าจะได้คิวคุณหมอสักท่านหนึ่งนะครับ ยากลำบากมากเพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะมีคิว ติดตลอด แม้แต่ตัวคุณหมอแดงใช่ไหมครับ ทั้งที่เราพยายามจะกระจายความรู้ออกไป ก็มีคิวตลอดเหมือนกันนะครับ
ตอนนี้ก็2 เดือนกว่าแล้วนะ
ครับผม
2 เดือนที่เขาต้อง
จริงๆแล้ว ปัญหาคือมันตกอยู่ทั้งคุณหมอ แล้วก็ปัญหาก็ตกอยู่ทั้ง ผู้ป่วยด้วยใช่ไหมครับ คือผู้ป่วยเนี่ยเยอะขึ้นทุกวัน นะครับเราต้องช่วยกันทำให้ผู้ป่วยน้อยลงดีกว่า นอกจากเรื่องน้ำหมักเอนไซม์แล้ว มีเรื่องอื่นๆอีกไหมครับ ที่มักจะต้องพูดประจำเลย
พูดประจำก็การอาการปวดเมื่อย นะ อาการที่เราปวดเมื่อย
ครับ
นะ ทำไมถึงปวดเมื่อยทำไมถึงปวดหัว ทำไมถึงปวดคอ
ครับ
บางคนชอบ ทำไมนิ้วมันล็อก ตอนนี้นิ้วมันตึงขึ้นมา ใช่ไหมรักษายังไงดี
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่
แล้ว อย่างนิ้วล็อก ปวดหัว ตึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่มาหาคุณหมอแล้วเขาจะหายแล้วครับ
นิ้วแต่ละนิ้วเนี่ยมันก็มีความหมายเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
นิ้วหัวแม่ มือ
ผมไม่มือ
เนี่ย อันนี้เป็น เรื่องของ เส้นลมปราณของปอดที่เราผ่าน
ครับครับ
นะ
คือหมายความว่าถ้าปอดมีปัญหาเนี่ยจะ
ใช่
ล็อกนิ้วที่นิ้วโป้ง
ป อดมีปัญหานะ
ครับ
โป้ง นิ้ว อะไร
นิ้วชี้
นิ้วชี้ นี่เป็นตัวแทนของ ลำไส้ใหญ่แล้ว
ลำไส้ใหญ่
ปอดกับลำไส้ใหญ่เนี่ยเส้นลมปราณมาเจอกันตรงนี้ เพราะนั้น ตรงหาเกาะเนี่ยหาเกาะ ก็อาจจะมีปัญหา
ครับ
นะ ถ้าว่า ปอดลำไส้ใหญ่เนี่ยมันเชื่อมมันเขาเรียกว่าเป็น เส้นลมปราณที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
เป็นคู่ขนานกัน
ครับ
นั่นก็มีปัญหาคู่กันได้ มีปัญหากับลำไส้ ใหญ่ถ่ายไม่ดี กับปอดมีปัญหาก็สองนิ้วนี่เจ็บได้
ตอนนี้ผมกับคุณหมอแดง ก็เดินทางมาถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ในช่วงหน้า เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกถึงห้องส่งของสถานีเพื่อไปฟังคุณหมอแดงรักษาคนไข้ออกอากาศผ่านทางวิทยุกันครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น